หลวงตาวัย เจ็ดสิบแปด ปี ถูกเจ้าอาวาสหัวร้อน เตะก้านคอจนร่วงตกเก้าอี้ โมโหไม่ยอมบิณฑบาต ญาติร้อง หลวงตาโดนเจ้าอาวาสเตะก้านคอร่วงเก้าอี้ หลังมาบ่นไม่ไปบิณฑบาต แต่รับกิจนิมนต์ได้ เผยแก่แล้วเดินไม่ไหว เจ้าอาวาสโต้แค่ผลัก ชี้ไม่ทำตามกฎระเบียบ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านหมู่สี่ ตำบลโนนขวาง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ว่ามีพระวัยชราภาพ ถูกเจ้าอาวาสทำร้ายร่างกาย ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านด่าน และอยากจะร้องเรียนให้เจ้าคณะอำเภอลงโทษเจ้าอาวาสที่กระทำการรุนแรง จากการตรวจสอบที่โรงพยาบาลพบพระเรียน แช่มลำ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี พระลูกวัดบ้านดงเย็น ตำบลโน้นขวาง นอนรักษาตัวด้วยอาการเคล็ดขัดยอกตามร่างกายหลายแห่ง โดยพระเรียนเล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ขณะที่อาตมากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หน้ากุฏิ ได้มีพระสมานยานโซโร อายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าวาดวัด เดินมาต่อว่าหลายอย่าง เช่น ไม่ร่วมกิจของวัด ไม่ออกบิณฑบาตเหมือนพระรูปอื่น แต่กลับรับกิจนิมนต์ได้ อาตมาก็บอกว่าไม่มีแรงเดินไปบิณฑบาต ส่วนที่รับกิจนิมนต์ได้ เพราะชาวบ้านเอารถมารับ ทันใดนั้น เจ้าวาดได้ชกตามใบหน้าหลายครั้ง แล้วเตะบริเวณก้านคอหนึ่งครั้ง ทำให้อาตมาร่วงตกเก้าอี้ ก่อนจะมีพระรูปอื่นเห็นเหตุการณ์ แจ้งชาวบ้านให้พาไปส่งโรงพยาบาล ด้านนางสาวจิรารัตน์แช่มลำ อายุ สามสิบ ปี หลานของพระเรียนกล่าวว่า หลวงพ่อชราภาพมากแล้ว ไม่มีกำลังที่จะเดินไปบิณฑบาตได้ ที่จริงแล้วเจ้าอาวาสน่าจะเห็นใจ ไม่ควรมาตั้งกฎระเบียบจนพระชราเกินจะทำได้ แต่กลับใช้กำลังทำร้าย ตอนนี้ทราบข่าวว่าชาวบ้านรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้านพระสมานยานโซโร เจ้าวาดวัดดงเย็นกล่าวว่า อาตมาเคยเป็นตำรวจนครบาลมาก่อน เคยผ่านกฎระเบียบมามากมาย เมื่อเห็นพระไม่มีระเบียบก็ต้องมีการแก้ไข ที่ผ่านมาเคยเตือนแล้วหลายครั้ง แต่กลับเมินเฉย จึงใช้มือผลักออกไป ทำให้พระเรียนตกเก้าอี้ ยืนยันไม่ได้ต่อยหรือเตะ